บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สามเดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง อยู่ในเอื้อมพระหัตถ์พระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงค้นวิถีของข้าพระองค์และการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหลังและข้างหน้า และทรงวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์ พระองค์ทรงสถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนผู้ตาย พระองค์ทรงสถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะติดปีกแสงอรุณและอาศัยอยู่ที่ส่วนของทะเลไกลโพ้น แม้ถึงที่นั่น พระหัตถ์ของพระองค์ จะนำข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะยึดข้าพระองค์ไว้ ถ้าข้าพระองค์จะว่า ขอเพียงความมืดจงบังข้าไว้ และจงให้ความสว่างรอบข้าเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็แจ้งอย่างกลางวัน ความมืดเป็นอย่างความสว่าง เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ค้นตัวเสร็จ ฉันก็เดินเข้าไปในเรือนจำเขตลงชื่อผู้เข้าเยี่ยมแล้วก็นั่งลงในห้องรับรองที่แน่นขนัด ฉันได้อธิษฐานอย่างเงียบๆมองดูพวกผู้ใหญ่ที่กระสับกระส่ายแล้วก็ถอนหายใจขณะที่เด็กๆบ่นเรื่องการรอ ผ่านไปชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่ติดอาวุธขานรายชื่อซึ่งมีชื่อของฉันด้วย เขาพากลุ่มของเราเข้าไปในห้อง แล้วก็ชี้ให้นั่งเก้าอี้ที่กำหนดไว้ เมื่อลูกเลี้ยงชายของฉันนั่งลงบนเก้าอี้อีกฝั่งของบานกระจกหนา แล้วก็หยิบหูฟังโทรศัพท์ขึ้นมา ความสิ้นหวังอย่างที่สุดก็ท่วมท้นตัวของฉัน แต่ในขณะที่ร้องไห้ พระเจ้าทรงยืนยันกับฉันว่าลูกเลี้ยงของฉันยังคงอยู่ในเอื้อมพระหัตถ์ของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าดาวิดได้ทูลพระเจ้าว่า พระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ คำประกาศถึงพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูของดาวิด นำไปสู่การเฉลิมฉลอง ถึงการทรงดูแลและปกป้องอย่างใกล้ชิดของพระองค์ พระปัญญาอันกว้างใหญ่ไพศาลและการทรงสัมผัสอย่างลึกซึ้งของพระเจ้าท่วมท้นท่าน ดาวิดถามคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบสองข้อดังนี้ว่า ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นพระพักตร์ของพระองค์ เมื่อตัวของเราหรือว่าคนที่เรารักตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกสิ้นหวัง และอับจนหนทาง พระหัตถ์ของพระเจ้ายังคงเข้มแข็งและก็มั่นคงเสมอ แม้ขณะที่เราคิดว่าเราหลงไปไกล จากการทรงไถ่ด้วยความรักของพระองค์ แต่เราก็ยังอยู่ในเอื้อมพระหัตถ์ของพระองค์เสมอ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ลองใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่าการรู้ถึงเอื้อมพระหัตถ์อันกว้างใหญ่ไพศาลของพระเจ้า ส่งผลต่อความเชื่อของคุณอย่างไรบ้าง และพระองค์ทรงปลอบประโลมคุณอย่างไรในเวลาที่คุณรู้สึกสิ้นหวังและอับจนหนทาง มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์จดจำว่า พระองค์ทรงปรารถนาและสามารถที่จะเอื้อมพระหัตถ์ถึงข้าพระองค์และคนที่ข้าพระองค์รักเสมอ จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ภารกิจมานาประจำวันตระหนักถึงความท้าทายในการเฝ้าเดี่ยวและการอ่านพระคัมภีร์ของพี่น้องผู้พิการทางสายตาผู้ที่อ่านหนังสือไม่ออกและผู้ป่วยติดเตียงรวมถึงผู้สูงอายุเราจึงมีความตั้งใจผลิตมานาเสียงในรูปแบบเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เครื่องประกอบไปด้วยบทความมานาเสียงเฝ้าเดี่ยว สอง ปีพระคัมภีร์เสียงทั้งใหม่และเก่ารวมถึงหนังสือเสียงเพื่อการเรียนรู้อีกสองเล่มโดยจะกระจายเครื่องเล่นเหล่านี้ไปยังมูลนิธิคนตาบอดสถานพยาบาลกลุ่มผู้สูงอายุและพี่น้องที่มีความบกพร่องในการอ่านถ้าหากว่าคุณมีหัวใจเดียวกันกับเราที่ต้องการส่งต่อเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม แก่คนเหล่านี้คุณสามารถร่วมรับใช้กับเราผ่านการอธิษฐานและการถวายทุกการถวายของท่านมีส่วนในการส่งต่อพระพรกับพี่น้องคนไทยอีกมากมาย คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมาอย่างทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซอง ส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และก็สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ทรงถักทอก่อชีวิตข้าให้เกิดมา ทรงรู้ว่าในใจข้านั้นคิดอย่างไร ทรงครอบครองทางทุกทางที่ข้าเลือกไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะยังถึง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบินหนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ทรงเฝ้าดู ในทุกคราที่ข้าหลับตา ทรงรู้ว่าใจข้าซ่อนไว้ด้วยอะไร ขอโปรดนำทางทั้งสิ้นที่ข้าจะไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้ สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์